ดูดวงชาวราศีพฤษภ ร้ายมาเจอดี ระวังดวงตก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภตกตำแหน่งมีอำนาจบุญบารมีวาสนามาก เพราะฉะนั้นคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาระวังดวงตก สิ่งนั้นจะย้อนกลับไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเรื่องเงินเรื่องทอง ครับผมเรื่องคุณงามความดีช่วงชะตาในช่วงนี้ตกตำแหน่ง ครับเงินทองยิ่งใหญ่กว่าคุณงามความดีเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระวังกับคนประเภทเห็นแก่เงิน โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาคุณเป็นคนอดทนอดกลั้นต่อเรื่องราวต่างๆนะครับแต่ว่ามีเทพเทวดาที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาศัตรูของท่านจึงม้วยมาลายหายไปสิ้น เรื่องการแลกเปลี่ยนหัวคิวเปลี่ยนเรื่องโอกาสทองโอกาสดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวท่านควรที่จะต้องเก็บเงินสดไว้ให้มาก เพื่อจะแลกเปลี่ยนนับคิวอภิสิทธิ์พิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นรถบ้านที่ดินนะครับเผลอๆต้องมีเพื่ออะไรครับเพื่อติดต่อเจรจาการค้า แล้วแสง แสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปียง เจ็บปวดนะครับผมผ่าตรงศาลเจ้าเกี่ยวกับเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอาถรรพ์ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ท่านควรที่ต้องมองการไกลถึงอนาคตวางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นตกตำแหน่งการปกปิดซ่อนเร้น ดวงนี้ไม่พร้อมที่จะปะทะกับใครบางคนนะครับแต่ว่าศัตรูคิดร้ายจะพังวินาศไปเอง ร้ายมาเจอดีระวังดวงตกดวงชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในเรื่องราวต่างๆเหมือนเปรียบดังหัวใจมัดไปได้ด้วยลวดหนามเข็มจิ้มทิ่มแทงตรงกลางหัวใจเปรียบเสมือนเรื่องราวเร้นลับ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายหัวใจท่านใหญ่กว่าเงิน ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้จะมีการแบ่งปันผลประโยชน์ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ เทพเทวดาบุญกุศลวาสนาถ้ามีข่าววิวาข่าวมงคลเกิดขึ้นดวงชะตานี้จะได้ค้นพบได้เจอคนที่ใช่นะผมจะสุขสมสมหวัง นะผมท่านจะได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเหมือนแบกภาระโลกลงมาทั้งใบ เพราะว่าเรื่องความรักของคุณจะเหมือนกับต้องมีการเจรจาต่อรอง นะผมสินสอดทองมั่นมันเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ นะผมในโชคชะตาของท่านอาจจะมีโอกาสทองโอกาสถ้วยทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาแต่วิญญาณร้ายก็ยังเกาะแกะเกาะอยู่ที่ด้านหลังของท่าน พระราชาแห่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่น อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวท่านจงลื่นเริงสังสรรค์ให้มีความสุขไล่ลำนะครับผม ในปัญหาต่างๆที่อยู่ในโชคชะตามีใครบางคนแอบจ้องมองและเลียนแบบก๊อปปี้ท่านทุกอย่าง ท่านจะทำอะไรจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อโซฟาทำอะไรเลียนแบบหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เหมือนจะเปรียบเหมือนดังคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะผมบอกตัวเองเก่งแต่คนอื่นนะผมย่ำแย่เขาเรียกว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นแต่ยังไงก็แล้วแต่ระวังดวงตกแล้วกันเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภตกตำแหน่งไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเทพเทวดาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้หัวใจท่านพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่น นะผมเงินทองไหลมาเทมา มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบอยู่แบบตรงๆซื่อๆไม่ได้ เพราะว่ามีคนใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย The Magic เชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนามีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น สามเหรียญบังเกิดขึ้นชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาแห่งถ้วยจะนำพา นะผมข่าวดีเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ให้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงนี้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ดวงชะตาของท่านยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะผมระวังแล้วกันนะครับดวงชะตาของศัตรูของท่านจะพังพินาศ พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับพลังทางด้านมืดด้วยเพราะฉะนั้นปกปิดซ่อนเร้นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด นะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่ง นะผมการบรรเลงเพลงแห่งความรัก ครับเรื่องราวต่างๆอาจจะมีข้อขัดแย้ง ครับคนหนึ่งเอาอย่างอีกคนหนึ่งเอาอีกหนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงให้เป็น นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม เราผมท้ายคลิปอ๋อซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภรับฟังต่อกันนะครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก และโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและพัฒนาตนเองแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความอดทนและมุ่งมั่น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในหน้าที่การงาน อาจมีโปรเจกต์สำคัญหรืองานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันและเครียดกับภาระงานที่เพิ่มขึ้น แต่อย่าเพิ่งท้อให้ค่อยๆจัดการไปทีละขั้นตอนวางแผนการทำงาน ให้เป็นระบบและอย่าลืมแบ่งเวลาพักผ่อนบ้าง เพื่อไม่ให้หมดแรงกลางคัน ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปงานที่ทำจะเริ่มเห็นผลผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานจะเห็นถึงความตั้งใจ และความสามารถของคุณอาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ ที่น่าสนใจแต่ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจอย่าใจร้อน หรือรีบร้อนจนเกินไปควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุน ช่วงปลายเดือนงานที่ทำมาตลอดทั้งเดือนจะเริ่มเห็นผลชัดเจน คุณจะรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่อย่าประมาทยังคงต้องรักษามาตรฐานการทำงานให้ดีต่อไป เพราะอาจมีงานสำคัญหรือโครงการใหม่ๆ รออยู่ในเดือนถัดไป คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือ ให้มีความอดทนมุ่งมั่น และทำงานอย่างเป็นระบบอย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือรับความท้าทาย เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยพัฒนาทักษะ และประสบการณ์ของคุณนอกจากนี้ควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เพราะการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงได้ดียิ่งขึ้น ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีพฤษภจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายเพิ่มขึ้น แต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากปกติอาจเป็นเพราะต้องลงทุนในอุปกรณ์หรือเครื่องมือสำหรับการทำงานหรืออาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลมาก เพราะจะมีโชคลาภหรือรายได้พิเศษเข้ามาช่วยบรรเทา กลางเดือนเป็นช่วงที่การเงินจะเริ่มคล่องตัวขึ้นรายได้จากการทำงานจะเพิ่มขึ้นอาจได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่ทำไว้ในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสทำรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือการลงทุน ปลายเดือนเป็นช่วงที่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่าหลงระเริงกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นจนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวควรเก็บออมและวางแผนการเงินระยะยาวอาจพิจารณาการลงทุนในรูปแบบต่างๆเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต สำหรับผู้ที่มีแผนจะกู้ยืมเงินหรือขอสินเชื่อเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติมีสูงแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวางแผนการชำระหนี้ให้ดี คำแนะนำด้านการเงินสำหรับเดือนนี้คือให้บริหารจัดการการเงินอย่างมีวินัยทำบัญชีรายรับ รายจ่าย ให้ชัดเจนแบ่งสัดส่วนเงินสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นเงินออมและเงินลงทุนอย่าลืมเผื่อเงินสำรองไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินด้วย นอกจากนี้ควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุน และการบริหารการเงิน เพื่อให้สามารถวางแผนการเงินในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีความรู้ทางการเงินจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับโอกาส หรือความท้าทายทางการเงินในอนาคต โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ถือเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหลายด้าน ทั้งในเรื่องการงานการเงิน และการพัฒนาตนเอง ในด้านการงานอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้เชี่ยวชาญหรือบุคคลสำคัญในวงการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างเครือข่าย และความก้าวหน้าในอาชีพ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีข่าวดีเข้ามาอาจได้รับการติดต่อจากบริษัทที่คุณสนใจหรือมีโอกาสสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่น่าสนใจ แต่ก่อนตัดสินใจเปลี่ยนงานควรพิจารณาให้รอบคอบและเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้ดี ในด้านการเงินอาจมีโอกาสลงทุนในธุรกิจ หรือโครงการที่น่าสนใจอาจเป็นการร่วมลงทุนกับเพื่อนหรือคนรู้จักหรือการลงทุนในตลาดหุ้น หรือสินทรัพย์ดิจิทัลแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการพัฒนาตนเองเช่น การได้รับทุนการศึกษาหรือโอกาสเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสายอาชีพของคุณควรคว้าโอกาสเหล่านี้ไว้เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง และความก้าวหน้าในอาชีพ ในระยะยาว อย่างไรก็ตามแม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่ก็ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจหรือคว้าทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาควรพิจารณาอย่างรอบคอบว่าโอกาสไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณและสถานการณ์ปัจจุบันของคุณมากที่สุด คำแนะนำสำหรับการรับมือกับโอกาสที่เข้ามาในเดือนนี้คือให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอย่ากลัวที่จะเสี่ยงหรือลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีสติ และใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจพยายามหาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้รู้หรือคนที่ไว้ใจได้ก่อนตัดสินใจรับโอกาสสำคัญสำคัญ